ท่านที่สามนะครับ เรียนเชิญท่านมานิต พรหมการีกุล ประธานสภาองค์การลูกจ้างแรงงานยานยนต์แห่งประเทศไทยขึ้นบนเวทีนะครับ เพื่อกล่าวเป็นเกียรติในการประชุมในครั้งนี้ เรียนเชิญครับ
เรียน ท่าน Wasan Mahingsa ประธานสหภาพแรงงาน ฮอนด้า ประเทศไทย คณะกรรมการ ท่านดอกเตอร์ทรงวุฒิชนะภัย ผู้บริหารบริษัทไทยฮอนด้าแมนูแฟคเจอริ่ง พี่ นิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ท่านสสสุเทพบุอ้นประธานกรรมาธิการการแรงงาน สภาผู้แทนราษฎร ท่านเพชรสมบทที่ปรึกษา สหภาพ พี่รัฐเก้าผู้อำนวยการกองแรงงานสัมพันธ์ และเพื่อนๆสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านสวัสดีครับ ครับเสียงดังๆนะครับโบนัสปีนี้จะได้เยอะๆนะครับจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า ชีวิตของพวกเรานะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานทุกบริษัทรวมทั้งไทยฮอนด้ารวมทั้งประชาชนทั่วไปต้อง ใช้ชีวิตแบบวิถีใหม่นะครับ การ์ดไม่ตกนะครับเว้นระยะห่าง วันนี้นะครับก็รู้สึกยินดีนะครับที่เราได้มาประชุม ออนไซต์นะครับในที่ประชุมพบหน้าเจอตากัน ตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเราต้องพูดคุยทางออนไลน์นะครับอันนี้คือประสบการณ์ใหม่ที่พวกเราเพิ่งพบนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของการทำงานของสหภาพแรงงานเราก็ต้องเดินต่อไป ก็อย่างที่ท่านเพชรสมบุตรได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่า สหภาพแรงงานก็คือต้นไม้ที่ ยังมีชีวิตอยู่นะครับก็จะมีกิ่งก้านสาขาออกดอกออกผล นะครับเป็นที่พึ่งพิงของพวกเราชาว Honda รวมทั้งผู้บริหารด้วยนะครับ ต้นไม้มันก็มีผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปนะครับนะครับคนเก่ามาแทนคนใหม่ก็เหมือนกับบอกว่า เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำนะครับก็ก็ต่อไปรุ่นต่อรุ่นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับทางผู้บริหารบริษัทหลายๆบริษัทนะครับก็กังวลถึงโรคติดต่อที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่า หลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทยเราด้วยก็มีการล็อกดาวน์นะครับตั้งแต่ต้นปี หกสาม ที่ผ่านมาแต่ด้วย นะครับแนวคิดแล้วก็ ความเข้มแข็งนะครับของกระทรวงแรงงานโดยการนำของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่น ก็ได้ไปคุยกับทางฝั่งรัฐบาลนะครับให้นะครับมาดูแลลูกจ้างมาตราสามสิบสาม นะครับที่ผ่านมารัฐบาลจะมองในส่วนของ แรงงานนอกระบบนะครับ ประชาชนทั่วไปอันนั้นเราก็เห็นดีด้วยแต่มาตราสามสิบสามเราเราต้องดูแล ต้องช่วยเหลือเนื่องจากว่าถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบาดเข้าไปคลัสเตอร์ในโรงงานสิ่งที่ตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นล็อกดาวน์ปิดงานลด โอ ที ลดชั่วโมงทำงานอันนี้คือผลกระทบกับพวกเราตรงๆรวมทั้งบริษัทด้วย จากการเริ่มฉีดวัคซีนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพื้นที่ลาดกระบังที่ เอฟ เอ ที เนี่ย เอฟ บี ที นะครับก็น่าจะเริ่มวันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้นก็มีการฉีดวัคซีนในตรวจ พี ซี อาร์ นะครับในโรงงาน ก็ทำให้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในสถานประกอบการนะครับในมาตราสามสิบสามเนี่ยค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมีโครงการ Factory Sandbox นะครับก็คือตรวจเจอนำไปรักษานะครับถ้าไม่เป็นคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนก็นำไปฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันการระบาดนะครับในโรงงาน อันนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในการทำงานในส่วนของสหภาพของ Honda นะครับก็ทำงานร่วมกันกับสภาองค์การลูกจ้างแรงงานยานยนต์สหภาพ Honda เป็นสหภาพใหญ่เข้มแข็งอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับฉะนั้น เพื่อนเราพี่น้องเราที่เป็นกรรมการก็ต้องออกมาร่วมด้วยช่วยกันกับสภาการลูกจ้างแรงงานยานยนต์กับสังคมกับกระทรวงแรงงานนะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะครับในการดูแลนะครับภาคสังคมด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็พวกเราก็ให้การสนับสนุนสหภาพด้วยดีตลอดมาอันนี้คือสิ่งที่ผมภูมิใจแทนกรรมการแทนพวกเราแล้วก็แทนบริษัทด้วยนะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่ก็ยังมีไปเรื่อยๆจะอยู่คู่กับพวกเราไปอีกนาน นะครับขอให้พวกเรานะครับการ์ดไม่ตกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเองในส่วนอุตสาหกรรมยานยนต์เราก็อาจจะสวนกระแสเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมอื่นนะครับปีนี้ นะครับยานยนต์เราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ก็มียอดผลิตเพิ่มขึ้นนะครับรถยนต์ก็ยอดผลิตเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นพวกเรายังมีภาระ ที่ต้องนะครับทำงานร่วมกันนะครับสหภาพกับบริษัทเพื่อที่จะให้เรานะครับสามารถที่จะอยู่ในเกมการแข่งขันของการค้าในตลาดได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับอันนี้คือสิ่งที่ พวกเราต้องทำต่อไปนะครับในส่วนของสภาเองก็นะครับก็จะร่วมด้วยช่วยกันกับกรรมการกับพวกเรานะครับเพื่อจะขับเคลื่อนองค์กร นะครับไปสู่นะครับ เป้าหมายที่เราวางไว้แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สหภาพแรงงานเราก็ต้องทำงานร่วมกันนะครับกับภาคประชาชนภาคการเมืองนะครับในอนาคตต่อไปถ้ามีผู้นำแรงงานนะครับไปทำงานเกี่ยวกับการเมืองนะครับไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่เขาก็คือคนงานนะครับถ้าเขามีโอกาสไปนั่งในสภาผู้แทนราษฎรเขาก็เอาสิ่งที่เขาอยู่มาตลอดระยะเวลาสามสิบกว่าปีเนี่ยไปเป็นปากเป็นเสียงในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อนำสู่กระบวนการแก้ไขเพื่อนำสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ก็คือคุณภาพชีวิตที่ดีของคนงานแล้วก็ความเจริญเติมเติบโตของบริษัทและประเทศชาตินะครับก็ในท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็ ขอให้นะครับการประชุมใหญ่สามัญในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จนะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านนับถือรวมทั้งบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจงปกปักคุ้มครองทุกท่านให้ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพไปคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับขอบคุณมากครับ